มองไปรอบๆตัวค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองการดำรงชีวิตการดำเนินธุรกิจ แล้วไฉนเลยการลงทุนของเราจะลงทุนแบบเดิม ลงทุนในสิ่งเดิมกันได้อยู่ เก็บเมกะเทรนด์เทรนด์เปลี่ยนโลก ที่เป็นตัวชี้ทิศทางการลงทุนมาฝาก เทรนด์ที่ 1 ค่ะ เทรนด์ที่เมื่อมาแล้วก็ยากเหลือเกินที่จะกลับไปเป็นแบบเดิม นั่นก็คือ New Normal Lifestyle จากสถานการณ์ที่ผ่านมาค่ะไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างคะมีการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ซื้ออาหารมาทำเองมากขึ้น ซื้ออาหาร Delivery มากขึ้น เมื่อความต้องการของคนเราเปลี่ยนไปค่ะ การดำเนินธุรกิจการลงทุนก็ย่อมต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเช่นกัน การซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ ธุรกิจที่เติบโตก็คือ e-commerce หรือว่าแอปพลิเคชันในการซื้อขายสินค้า บวกพ่วงตามมาด้วยการบริการขนส่ง Delivery ในเมื่อเป็นธุรกิจใหม่ค่ะ ก็ย่อมที่จะมีต้นทุนสูงกว่าที่เราจะได้กำไรมาก็ต้องใช้เวลา กว่าที่จะให้ผู้คนหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยปรับทัศนคติปรับความเคยชินของการใช้บริการ ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความเชื่อถือ และก็ให้ส่วนลดให้สิ่งจูงใจกับลูกค้าเป็นเรื่องธรรมดา หากเพื่อนๆสนใจที่จะลงทุนในธุรกิจการซื้อขายออนไลน์แล้วก็ใจร้อนไม่ได้นะคะ การลงทุนแบบนี้ 5 ปีถึง 10 ปีจำเป็นต้องมี เมกะเทรนด์ที่ 2 นั่นก็คือเทคโนโลยี เมื่อไลฟ์สไตล์และวิถีชีวิตของคนเรานั้นเปลี่ยนแปลงไป สิ่งหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับเราได้ นั่นก็คือเทคโนโลยีนั่นเอง เทรนด์เหล่านี้เมื่อมาแล้วมาเลย ซ้ำยังต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นไปตามความต้องการของมนุษย์ขึ้นไปอีก คนเราในปัจจุบันค่ะ มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแชท การติดต่อกันออนไลน์ การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ซึ่งรวมไปถึงสมาร์ทโฮม สมาร์ททีวี สมาร์ทโฟนอะไรต่างๆสำหรับธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาเทคโนโลยีนั้นก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ อุปกรณ์การสื่อสาร รวมไปถึงการบริการพัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชันต่างๆ และเมื่อมีข้อมูลออนไลน์เยอะๆ ก็จำเป็นต้องมีที่เก็บ ไม่ว่าจะเป็น Data Center หรือว่า Cloud ต่างๆ การที่จะแข่งขันกันในตลาดนี้ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็พัฒนาอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ธุรกิจเหล่านี้จะแข่งกันออก Product ใหม่ๆ มาดูดเงินเราเรื่อยๆ แน่นอนคนเคยสบายเมื่อใช้เทคโนโลยีแล้วก็อยากที่จะใช้เทคโนโลยีที่พัฒนากันไปเรื่อยๆ ครั้นที่จะเป็นแต่ลูกค้าโดนเขาดูดเงินไปอย่างเดียว ก็กระไรอยู่ ลงทุนเป็นเจ้าของกิจการกันเลยดีกว่า เมกะเทรนด์ที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือ urbanization หรือว่าการขยายความเป็นเมืองออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่พัทยาภูเก็ตเอ๋ยนี่แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากกรุงเทพกันแล้วนะคะ ปัจจุบัน ก่อนหน้านี้ใครอยากทำงานในเมืองก็ต้องเดินทางเข้ามาหางานทำในกรุงเทพคนจำนวนมากขึ้นมาอัดกันอยู่ในเมือง มันก็จะเริ่มที่จะคับแคบเกินไป ปัจจุบันก็เลยเริ่มมีการขยายธุรกิจออกไปตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อที่เราจะได้เดินทางสะดวกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่แทบจะมีกันอยู่ในทุกจังหวัด ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อ รวมไปถึงโรงพยาบาลก็เริ่มที่จะมีสาขาอยู่ตามจังหวัดที่มีคนมากๆอยู่เช่นกัน ถ้าหากพูดถึงอินเทอร์เน็ตปัจจุบันประเทศไทยก็พัฒนาความแรงของอินเทอร์เน็ตกันไปทุกหัวมุมเมือง อยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ แล้วไฉนเลยจำเป็นจะต้องรวมตัวกันอยู่ในเมืองกรุงตลอดเวลา หากเห็นว่าเทรนด์นี้มาแน่ในอนาคตอันไกล ธุรกิจที่เหมาะกับการลงทุนนั่นก็คือการสื่อสาร อินเทอร์เน็ตบ้าน แล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน โรงพยาบาล ทางด่วน เทคโนโลยีที่จะช่วยในการทำงานทางไกลสำหรับประเทศที่มีความพัฒนาความเป็นเมืองมากให้เห็นเป็นเด่นชัดที่สุดในปัจจุบันเลยก็คือประเทศจีน ซึ่งรัฐบาลของจีนนั้นมีนโยบายในปีนี้ เพื่อที่จะกระจายความเป็นเมืองไปสู่หัวเมืองต่างๆ เพื่อที่จะกระจายรายได้ แต่ว่าอย่างที่ทราบค่ะ ถนนไม่สามารถสร้างเสร็จได้ภายใน 1 ปี การลงทุนในธีมความเป็นเมืองนั้นก็ใช้เวลาฉันนั้น เมกะเทรนด์ที่ 4 Aging Society หรือว่าสังคมผู้สูงอายุนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ที่กำลังจะก้าวเข้าไปสู่สังคมผู้สูงอายุ หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกก็กำลังเผชิญสถานการณ์นี้เช่นกัน เมื่อเรามีอายุยืนยาวมากขึ้นและมีเด็กเกิดใหม่น้อยลง สังคมของแต่ละประเทศจึงผันเปลี่ยนกันไปเป็นสังคมผู้สูงอายุ ซึ่งธุรกิจที่ได้รับประโยชน์จากสังคมผู้สูงอายุค่ะ นั่นก็คือบริการดูแลผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการทำ community ให้ผู้สูงอายุมาพักผ่อนทำกิจกรรมร่วมกัน หรือว่าจะเป็นการแสวงหาบุญความสุขทางใจ รวมไปถึงธุรกิจทางด้านการเงิน และเมื่อคนส่วนใหญ่เข้าใจแล้วค่ะว่าสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราจะต้องใช้เงินมากขึ้นขนาดไหน การทำธุรกิจการเงินการลงทุนจึงเติบโตอย่างก้าวกระโดดสำหรับประเทศไทยค่ะ Investment Service หรือว่าการให้บริการทางการเงินการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจบรนบรจ หรือว่าแอปพลิเคชันการลงทุนออนไลน์ สิ่งเหล่านี้เห็นกันอยู่ค่ะ คนเริ่มใช้กันมากขึ้น ก็โตกันไปได้ยาวๆ Megatrend ที่ 5 Sustainability หรือว่าพลังงานสะอาดเติบโตอย่างยั่งยืน ก่อนเมื่อน้ำมันมันแพงก๊าซธรรมชาติกำลังจะหมดถ่านหินสร้างมลภาวะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมนุษย์โลกก็เลยจำเป็นต้องหาอะไรมาทดแทน ก่อนที่โลกนี้จะอยู่ไม่ไหวจำเป็นต้องตีตั๋วย้ายถิ่นฐานไปดาวศุกร์กันหมด ซึ่งเทรนด์ที่ได้รับผลประโยชน์จากการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือพลังงานสะอาด ธุรกิจรีไซเคิล รวมไปถึงบรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ และเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืช รวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับการออกแบบโรงงานที่จะคำนึงถึงสภาวะสิ่งแวดล้อม ซึ่งรวมไปถึงธุรกิจที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของมนุษย์ แต่จะสร้างอะไรก็ต้องใช้เวลากันหน่อยค่ะ หากจะลงทุนในธีมนี้ 10 ปี 20 ปีจำเป็นต้องมี แต่ว่าลงทุนในธีมนี้แล้วรับรองไม่มีผิดหวังค่ะ ครบแล้วค่ะ 5 Mega Trends ที่นำมาฝากกัน ซึ่งเป็นเทรนด์ที่จะชี้ทิศทางการลงทุนในอนาคตของเรา ไม่ว่าจะเป็น New Normal Lifestyle Technologies Urbanization Aging Society หรือว่า Sustainability การลงทุนใน Mega Trends เหล่านี้จำเป็นต้องใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนการลงทุนที่เหมาะสม รวมไปถึงการจัดพอร์ตการลงทุนให้ตรงกับเป้าหมายของเราจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ หากคลิปนี้ดีฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ Subscribe เพื่อจะไม่พลาดหัวข้อดีๆ ที่จะนำมาฝากกันต่อไปนะคะ